เนี่ยรัฐบาลเราอะตรง รัฐบาลเราเอาจริงเอาจังเรื่องโอทอปนะอะไรที่มันดีเราก็ทำแต่ทำให้มันเกิดผล ให้มันเกิดเป็นรูปธรรมแล้วก็ให้ประชาชนหรือให้คนประกอบการเขาได้เงินใช้จริงๆไง อันนี้ขายได้เท่าไหร่นะสามสิบห้าล้านเหรอ เยี่ยมเฟสแรกเฟสสองเนี่ยต้องได้อีกสามสิบห้ามั้งกว่าเนี่ยชุดเนี่ยสวย เราใส่นะ ที่รถ ชุดสองใช่ไหมจ๊ะ ไหนแม่คนชุดสอง
อันนี้ค่ะชุดสองอันนี้ชุดสามค่ะ
สาม เราเหรอ สวย สวยมาก ผมตกแล้วทำไมผมมันบานขนาดผมมันด้วย
ตีโป่งค่ะ
ยีเหรอ ตีโป่ง ดีใจนะขอบคุณท่านดีนะขอบคุณเอ่อคุณ อุตสาหกรรมนะ และทุกคนที่อยู่ข้องนะจ๊ะเนี่ยแหละมันต้อง อะไรล่ะ คิดใหม่ นะเราต้อง นำแห่งการเปลี่ยนแปลงนะในทางที่มันดีขึ้นเพิ่มมูลค่ามากขึ้นเลยมากขึ้นแล้วก็ วันหน้าบริษัทต่างๆที่เอาไปผลิตได้แล้วเนี่ยมันก็ต้องไป กระจายลงไปสู่ ต้นทางอ่ะหรือวัตถุดิบอะไรต่างๆกระจายออกไปมันก็จะสร้างเครือข่ายมูลค่าขึ้นมาใช่ไหม อันนี้ก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะ ยินดีนะจ๊ะขอบคุณมากๆนะลูก นะคนรุ่นใหม่ทำให้พวกเราไว้
บอยข้างในขวานะข้างนอกเลย
ย่อหน่อยครับ ย่อหน่อยครับ
ทำให้ได้ทุกอย่างอ่ะถ้ามัน